พนักงานสอบสวนนำนักศึกษาและเครือข่ายผู้ต้องหาคดีกระทำผิดกฎหมายประชามติและฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติกรณีรณรงค์ประชามติร่างรัฐธรรมนูญขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดที่สองค่ะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ควบคุมนักศึกษาเจ็ดคนจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าขบวนการประชาธิปไตยใหม่และเครือข่ายผู้ต้องหาคดีชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและข้อหาตามพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติไปขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดที่สอง จากกรณีกลุ่มนักศึกษาจัดกิจกรรมแจกเอกสารรณรงค์ประชามติร่างรัฐธรรมนูญและแบบฟอร์มการขอใช้สิทธิ์ลงประชามตินอกเขตที่ตลาดเคหะบางพลี ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะจนถูกทหารและตำรวจจับกุม ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ทางด้านนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความยังคงยืนยันค่ะว่าการรณรงค์ออก